วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่มันสุดขั้วมากๆเลยครับ คือเรื่องของจิตใจของเราเนี่ยแหละ แต่เราจะมองมันผ่านสองเลนส์ที่ต่างกันลิบลับเลยนะ เลนส์หนึ่งคือวิทยาศาสตร์ล้วนๆที่จับต้องได้ อีกเลนส์หนึ่งคือโลกของเมตาฟิสิกส์ที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ เรามาดูกันว่าไอ้สองโลกที่ดูเหมือนไม่มีวันจะเจอกันเนี่ย มันจะมาบรรจบกันได้ยังไง เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่ากำลังนึกถึงใครอยู่ดีๆ ปั๊บ โทรศัพท์ดัง แล้วก็เป็นคนนั้นจริง ๆ ที่โทรมา เฮ้ย บังเอิญปะหรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น คำถามง่าย ๆ แบบนี้แหละครับ คือประตูบานแรกเลยนะ ที่จะพาเราเข้าไปสำรวจโลกของโทรจิต กับเรื่องจิตสำนึก ที่เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างเรื่องบังเอิญกับปรากฏการณ์ที่ยังอธิบายไม่ได้ มันแบบจางมากๆเลย ดูภาพสองภาพนี้สิครับ มันคือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันเลยนะ ทางซ้ายเนี่ยคือภาพสมองในมุมมองวิทยาศาสตร์ครับ เป็นเหมือนเครื่องจักรชีวภาพที่ซับซ้อน มีเครือข่ายวัดผลได้หมดจด แต่พอมาดูทางขวา โอ้โห คนละเรื่องเลย นี่คือภาพของจิตสำนึกในอีกมุมมองหนึ่งที่เป็นเหมือนใยข่ายพลังงานที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน มันเหมือนเรามีแผนที่สองฉบับ ที่กำลังจะใช้นำทางไปสู่ดินแดนเดียวกัน โอเคครับ มาเริ่มส่วนแรกกันเลย 2 โลก 1 จิตใจ แล้วไอ้แผนที่ 2 ฉบับที่ว่าเนี่ย มันอธิบายจิตใจของเราต่างกันยังไงบ้าง มาดูกันครับ ถ้าเราถามนักวิทยาศาสตร์นะว่า จินตนาการคืออะไร เขาจะไม่ตอบว่าเป็นเวทมนต์แน่นอนครับ แต่มันคือกระบวนการทางสมองที่เกิดขึ้นจริง วัดผลได้ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เลยนะ มันมีตัวขับเคลื่อนหลักที่เรียกว่า Default Mode Network หรือ DMN คิดซะว่ามันเป็นเหมือน engine สร้างภาพในหัวของเราก็ได้ครับ ที่มันจะทำงานตลอดเวลาเลยนะ โดยเฉพาะตอนที่เราปล่อยใจลอยๆ หรือกำลังวางแผนเรื่องอนาคตอยู่ ทีนี้พอเราข้ามฟากมาอีกโลกหนึ่งคือโลกของเมตาฟิสิกส์บ้าง เขาจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึก 5 มิติครับ มันคืออะไร มันคือสภาวะที่การรับรู้ของเรามันทะลุกรอบโลก 3 มิติที่เราอยู่ แล้วก็ทะลุเรื่องของเวลาในมิติที่ 4 ไปอีก มันเป็นสภาวะที่เรารู้สึกเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง แล้วก็อยู่กับปัจจุบันขณะแบบเต็มร้อยเลย ที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า the now นั่นแหละครับ พอเอามาวางเทียบกันแบบนี้ โอ้โห ชัดเลยครับ ฝั่งจินตนาการเนี่ย ฐานของมันคือประสาทวิทยาศาสตร์ จับต้องได้ วัดผลด้วยเครื่อง fMRI ได้เลย แต่อีกฝั่งหนึ่งมิติที่ 5 เนี่ย ฐานของมันคือ metaphysics คือเรื่องของจิตวิญญาณ การวัดผลของมันน่ะหรอ ไม่ได้ใช้เครื่องมือครับ แต่มาจากประสบการณ์ตรง ประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆเลย เอาละครับ แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นสะพานเชื่อมสองโลกที่ดูต่างกันสุดขั้วนี้เข้าไว้ด้วยกัน เรากำลังจะพูดถึงปรากฏการณ์ลึกลับที่ชื่อว่า โทรจิตครับ โทรจิต telepathy มันก็คือการส่งความคิดจากหัวคนหนึ่งไปยังหัวของอีกคนหนึ่งแบบ โดยที่ไม่ต้องพูด ไม่ต้องเขียน ไม่ต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 เลย ซึ่งพอพูดแบบนี้ปุ๊บคำถามใหญ่มันก็ตามมาทันทีเลยว่า แล้วเราจะพิสูจน์เรื่องแบบนี้ทางวิทยาศาสตร์ได้ยังไงล่ะ คือถ้าจะว่ากันตามทฤษฎีนะ มันก็มีอยู่สองค่ายหลักๆ เลยครับ ค่ายเมตาฟิสิกส์ก็จะบอกว่ามันคือการส่งผ่านสนามพลังงานละเอียดอ่อนบางอย่างที่เรามองไม่เห็น ส่วนค่ายวิทยาศาสตร์ก็เริ่มตั้งสมมติฐานที่น่าสนใจมากๆว่า เฮ้ย หรือว่ามันคือการที่คลื่นสมองของคนสองคนน่ะ มันปรับจูนเข้าหากันพอดีเป๊ะ เกิดการซิงก์กันขึ้นมา
โอเค ทฤษฎีก็ว่ากันไป แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงล่ะ มันมีหลักฐานอะไรที่จับต้องได้บ้างไหม น่าทึ่งนะครับที่วิทยาศาสตร์เองนี่แหละ ที่พยายามจะหาคำตอบเรื่องนี้แบบจริงจังมากๆเลย
มีการทดลองหนึ่งที่ดังมากๆครับ ชื่อว่า Ganzfeld หลักการก็คือเขาจะให้คนรับสารเนี่ยอยู่ในห้องที่ตัดขาดจากสิ่งรบกวนภายนอกทั้งหมดเลย และผลที่ได้มันน่าทึ่งมากครับ คือถ้าเดาสุ่มๆเนี่ย โอกาสถูกมันควรจะอยู่ที่ 25%ใช่ไหมครับ แต่ผลการทดลองจริงอะ่ะ มันออกมาถึง 32%ซึ่งในทางสถิติแล้ว ตัวเลขนี้มันสูงกว่าการเดาสุ่มแบบมีนัยสำคัญเลยนะ ทีนี้ในทางสถิติเนี่ยเขาจะมีค่าตัวหนึ่งที่เรียกว่า p-value เอาไว้วัดว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันเป็นของจริงหรือแค่ฟลุก ง่ายๆก็คือ ยิ่งค่านี้ต่ำเท่าไหร่ ก็ยิ่งแปลว่าโอกาสที่จะเป็นเรื่องบังเอิญมันน้อยลงเท่านั้น ซึ่งในการทดลองโทรจิตของนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังอย่างรูเพิร์ตโชเดรกเนี่ย ค่า p-value ที่เขาได้มันต่ำแบบต่ำจนน่าตกใจเลยครับ1คูณ10 ยกกำลังลบ7 แล้วไอ้ตัวเลขเมื่อกี้มันแปลว่าอะไร มันแปลว่า โอกาสที่ผลลัพธ์ทั้งหมดในการทดลองนี้ จะเป็นแค่เรื่องฟลุก มีแค่ 1 ใน 10 ล้านเท่านั้นครับ 1 ใน 10 ล้าน โอ้โห นี่มันเป็นตัวเลขทางสถิติที่แบบแข็งโป๊กเลยนะ และมันไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติแห้งๆ นะครับ เพราะเขาเอาคนเข้าเครื่องสแกนสมองด้วย แล้วก็เจอเรื่องน่าสนใจมาก คือสมองส่วนที่เอาไว้ใช้ทำความเข้าใจคนอื่น ที่เรียกว่า social cognition นะครับ อย่างเช่นส่วนที่ชื่อ TPJ ที่ช่วยให้เราจินตนาการมุมมองของคนอื่นได้ หรือส่วน MPFC ที่ทำงานเวลาเราคิดถึงตัวเองหรือคิดถึงคนอื่น สมองสองส่วนนี้เนี่ยมันดันทำงานหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยระหว่างการทดลอง นี่คือหลักฐานที่เชื่อมโยงตัวเลขสถิติ เข้ากับการทำงานของสมองจริง ๆ เลยครับ มาถึงจุดนี้เราไม่ได้แค่เฝ้าสังเกตปรากฏการณ์นี้อีกต่อไปแล้วครับ แต่เรากำลังจะก้าวไปอีกขั้น คือการสร้างมันขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีครับ และนี่คือเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนทุกอย่างครับ Brain Computer Interfaces หรือ BCI มันคือเทคโนโลยีที่กำลังจะทำให้โทรจิตกลายเป็นจริงได้ในทางวิศวกรรม ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ไม่ต้องผ่าตัดอย่าง Mind Speech ที่เป็นเหมือนที่คาดหัว หรือแบบล้ำสุดๆ อย่าง Neuralink ที่ฝังชิปลงไปในสมองเลย
แล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆ เลยนะครับ คือวิธีการวัดผลมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากสมัยก่อนที่เราวัดกันด้วยอัตราการทายถูกหรือค่า p-value ทางสถิติ ตอนนี้เรากำลังวัดผลด้วยตัวชี้วัดของ AI เลยนะ อย่างเช่น BLEU score ที่ปกติเขาใช้วัดคุณภาพการแปลภาษาของ AI มันคือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่จากการเดาหรือทาย ไปสู่การถอดรหัสความคิดออกมาเป็นคำพูดโดยตรงเลย
โอเคครับ เราเดินทางกันมาไกลมาก จนมาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว ถึงเวลาที่เราจะเอาจิ๊กซอว์ทุกชิ้นที่คุยกันมา มาต่อให้เป็นภาพเดียวกัน เพื่อดูว่าจุดบรรจบของวิทยาศาสตร์และเมตาฟิสิกส์เนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง
และนี่คือภาพสรุปทั้งหมดครับ ทุกอย่างมันมาบรรจบกันตรงนี้เลย เราเริ่มจากสองโลกที่ดูเหมือนจะไม่มีวันมาเจอกันได้ใช่ไหมครับ คือจินตนาการในมุมวิทยาศาสตร์ที่ขับเคลื่อนด้วยสมอง กับมิติที่ 5 ในมุมเมตาฟิสิกส์ แล้วปรากฏการณ์โทรจิตก็เข้ามาเป็นเหมือนจุดร่วมที่ลึกลับ และในที่สุด เทคโนโลยีอย่าง BCI ก็กำลังสร้างสะพานที่แข็งแรงมากๆ เพื่อข้ามไปถอดรหัสสิ่งที่เคยถูกมองเป็นเรื่องของความเชื่อหรือจิตวิญญาณเท่านั้น วิทยาศาสตร์กำลังเข้าไปสำรวจดินแดนของเมตาฟิสิกส์แล้วครับ
และสุดท้าย ในขณะที่เทคโนโลยีกำลังจะไขความลับสุดท้ายของมนุษย์ คือความลับของจิตใจได้สำเร็จ มันก็ทิ้งคำถามที่ใหญ่มากๆ ไว้ให้เราครับ คำถามที่อาจจะสำคัญกว่า เราทำได้ไหม นั่นก็คือ เราควรจะทำมันหรือเปล่า และนี่คือคำถามที่พวกเราทุกคนคงต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ